Goldshell E-DG1M นะครับ ตัวยึด rack มาให้นะครับ สามารถวางบนห้องเซิร์ฟเวอร์ได้ พัดลมก็จะติดไฟ status ก็จะติดโวลต์ก็จะวัตต์ก็จะเริ่มขึ้นนะครับ มาดูแรงขุดกัน แรงขุดตอนนี้ 3.399 นะครับ หรือ 3.4 GH นะครับ สวัสดีครับ เจนะ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่องใหม่อีกแล้วนะครับ นี่คือ Goldshell DG EDG1M นะครับ ชื่อยาวไปหน่อยนะฮะ ทำไมมันเป็น EDG1M นะครับผมก็มองว่าเขาเนี่ย ตัว EDG1M เนี่ยมันเป็น rack เซิร์ฟเวอร์นะครับเขาจะมีตัวยึด rack มาให้นะครับ สามารถวางบน ชั้นวางที่เป็นห้องเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ เสียงก็ไม่ดังนะครับ สามารถไปปลั๊กใน colo หรือว่าเรียกว่าห้อง Data Center ได้เลยนะครับ มันก็จะคล้ายกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นตัวเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะสามารถเสียบไปใน ห้องเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นตู้ๆอย่างเงี้ยครับ นี่ ถ้าใครที่ เล่น EDG1M เนี่ยสามารถซื้อตู้มาแล้วก็วางเครื่องได้เลยนะครับ เสียบเป็นตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ ขนาดประมาณ 2U นะฮะ U หนึ่งก็คือ 1 แผ่นนะครับ 1 แผ่นเซิร์ฟเวอร์นะ 2U ก็หนา 2 ตัว นะครับ ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ เรามาดูการใช้งานกันดีกว่านะครับ อันนี้ราคาเดี๋ยวค่อยดูนะครับ มาดูการใช้งานเครื่องก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องเสียบตัวสายแลนนะครับ เสียบแลนตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ หลังจากเสียบแล้วนะครับ เราก็เสียบปลั๊กนะครับ เราเสียบตัววัดไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ดูไฟอยู่ที่ไม่เกิน 240 โวลต์นะครับ ต่ำก็ไม่เกิน 180 โวลต์นะครับ ตัววัตต์ต่ำเนี่ยสามารถ ใช้ตัวโวลต์ที่ตกได้นะครับ แต่ถ้าพอ 3,000 วัตต์เนี่ยใช้โวลต์ตกไม่ได้นะ เราเปิดเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะเริ่มทำงานนะครับ พัดลมก็จะติดไฟ status ก็จะติดนะ อันนี้ไฟแลนนะครับ แล้วก็มีไฟ เครื่องด้วยด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟเครื่องติดนะครับ ไฟแลนติดนะ โวลต์ก็จะวัตต์ก็จะเริ่มขึ้นนะครับ จาก วัตต์ไม่ขึ้นตอนนี้ 10 วัตต์ละนะครับ เดี๋ยวก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เครื่องจะบูตขึ้นมาแรงก่อนนะครับเราให้วัดไฟวัดเสียงให้ดู นะครับ แล้วก็จะเบาลง ดังสุดของเครื่องตัวนี้คือ 77 วัตต์นะครับ ตอนบูตนะครับ เบาลงก็เหลือประมาณ 48 วัตต์เดซิเบลนะครับ 8 เดซิเบล ตอนนี้กินไฟอยู่ที่ 1,682 วัตต์นะครับ 83 84 วัตต์นะครับ เสียงอันนี้เราพูดอยู่นะมันเลยจะดังนะเดี๋ยวเราเบาเสียงก่อน เบาเสียงจะอยู่ที่ 48 เดซิเบล นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานเครื่องกันนะครับ หลังจากได้เครื่องมาเสียบเรียบร้อยนะครับเราก็ ทำการเปิดตัวเว็บนะครับ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Goldshell นะครับ ขึ้นมานะครับ หรือ เรียกอย่างนึงคือ filegoshell.com นะครับ file.goshell.com นะครับตัวนี้ แค่นี้เลยนะครับ file.goshell.com นะครับ เข้ามานะครับก็จะเห็นตัวการตั้งค่านะครับตัว setting นะฮะตัว EDG1M นะครับ อยู่ที่ IP นี้นะครับแล้วก็มี setting นะครับก็กดเข้าไป setting ได้เลยนะครับตัวนี้ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับตอนนี้แรงขุดขึ้นมา 2.32 GH แล้วนะครับ เราเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพื่อจะดูง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้มีพัดลม4ตัวนะครับรอบประมาณ1,000กว่ารอบนะเสียงไม่ดังมากนะครับเราเข้าเสร็จแล้วเปลี่ยนภาษาแล้วนะครับเราก็ไป setting pool นะครับให้ขุดไปที่ pool ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็อาจจะมีตัวของ ViaBTC นะครับ แล้วก็ Binance Pool นะฮะ ถ้าเราจะคิด ขุดเข้า ViaBTC นะครับแล้วก็ คลิกลิงก์ด้านล่างเป็นลิงก์ ViaBTC นะครับViaBTC นะครับเข้ามาเสร็จแล้วนะครับก็ ไปที่ไกด์ของตัว LTC ก็ได้นะมันจะเป็น LTC บวก doge บวก Bel นะครับ กดเข้าไปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เอา URL นะครับตัวนี้นะไปติดตั้งนะครับนี่เขาก็มีวิธีการติดตั้งนะครับAuto Withdraw ตัวนี้ก็บอกว่าการโอนออกของตัว BTC เนี่ยearning เนี่ยทุก 10-15 นาทีนะครับ แล้วก็ การโอนออกก็จะมี Auto Withdraw คือ จะฟรีค่าธรรมเนียมเลย Zero ฟรีนะครับโอนออกฟรีนะครับ ช่วงเวลา 10 โมงนะครับบวก 8 ก็คือประมาณ 9 โมงบ้านเรานะครับถึง 5 โมงเย็นนะครับช่วงเวลาโอนจะเป็นช่วงนี้นะครับ แล้วก็ ตัว normal transfer ก็จะมีค่าธรรมเนียมตามที่เลือกนะครับ แต่ถ้าโอนไปที่ CoinEx หรือโอนภายใน user เดียวกับuser ใน VIA เนี่ยครับไม่เสียค่าธรรมเนียมนะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนโปรโตคอลได้มันจะมี PPS บวกกับ PPLNS นะครับ ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ PPS บวกก็คือ per share plus นะฮะ ก็คือ sharing บวก plus bonus นะฮะ ส่วน PPS นะครับก็คือ profit sharing เฉยๆนะฮะ PPS บวกก็จะมี ratio ในการเพิ่มพวกรายได้เข้ามานะครับ โอเค แต่เราสามารถปล่อยเป็น default ได้เลยนะครับนะไม่เข้าใจอะไรก็ปล่อยเป็น default ได้เลยนะ แล้วก็เอาไปใส่ที่เครื่องนะครับ ก่อนใส่เครื่องเนี่ยเราทำการล็อกอิน VIA ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พอล็อกอินเสร็จเนี่ยเราสามารถมาดูที่ pool ได้นะครับ พอที่ pool เนี่ยมันก็จะมี URL ให้แล้วก็มี worker name นะครับ worker name จะอยู่ขวาบนนะครับ เราก็เอาไปใส่ ตัวนี้ ไปใส่ที่ตัวเครื่องนะครับ ที่เราเข้าตั้งค่าไว้ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ miner นี่แหละครับ แล้วก็กด add ยัง add ไม่ได้ทำไม add ไม่ได้นะครับ ก็ต้องปลดล็อกก่อนนะครับ ใส่1ถึง9นะครับปลดล็อก พอปลดล็อกเสร็จนะครับ เราก็สามารถ add ได้แล้วนะครับ เลือก ViaBTC ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ 105540 นะครับ เป็น user เรานะครับ สามารถดูขวาบนของ ViaBTC ได้ แล้วกด dot นะครับ dg dot dg1m นะครับ ก็เป็นชื่อเครื่องจะตั้งอะไรก็ได้นะครับ password ใส่ 123 ตามเขาก็ได้นะครับ แล้วก็ apply แค่นี้เป็นการเสร็จแล้วนะครับ ในการ add ตัวของ pool ViaBTC นะครับ เราเลื่อน pool มาด้านบนเพื่อให้มันขุดเข้า ViaBTC นะครับ pool ล่างมันเป็น pool สำรองนะเมื่อขุด pool แรกไม่ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราจะลองให้ก็คือ Binance นะครับ เราไปที่เว็บ Binance ก่อนนะครับ บางคนมี Binance อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องสมัคร ViaBTC ก็ได้ นะครับ ใช้ Binance ได้เลยนะครับ หรือถ้าอยากสมัคร Binance ลิงก์ด้านล่างได้นะครับ สมัคร Binance นะครับ พอ Binance เสร็จมาที่ More นะครับ มาที่ Mining Pool นะครับ พอ Mining Pool เสร็จนะครับ มาที่ LTC นะครับ ก็มี URL เหมือนกันนะครับก๊อปมาใส่ URL อย่างเดียวไม่ได้ครับ ไปที่ Mining Dashboard นะครับ เพื่อที่จะสร้าง Worker ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้าง Worker ขึ้นมา ใส่ชื่ออะไรก็ได้ หรือจะเอาที่เขาเคยสร้างมาก็ได้นะครับ เอามาใส่เครื่องเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็ไปที่เครื่อง เครื่องก็อยู่แท็บที่เราตั้งเราเปิดไว้นะครับ ชื่อมันอาจจะงงๆนิดนึง เราก็เปิดดู นะครับ เราก็ add เข้าไปเลยนะครับ ใส่ URL เข้าไปนะครับ worker name ที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็จุดด้วย e EDG1M นะครับ DG1M ก็ได้นะครับ 1 2 3 นะครับ Apply นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเราจะขุดเข้า Binance ดูแล้วกันนะครับ มันจะขุดได้ เราก็เลือก Binance ขึ้นมาเป็น pool แรกนะครับ แล้วก็รอเครื่องทำงานนะ ถ้ามันไม่เขียวแสดงว่าเราตั้งค่าผิดนะครับ เราก็ต้องไปดูว่าตรงไหนผิดนะครับ ถ้ามันเขียวก็แสดงว่าปกติละนะครับ ตัวนี้เนี่ย หลังจากเมนูนี้นะครับ มันก็จะมีpower mode hash mode นะครับ แล้วก็ low power mode ก็คือเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ หรือโหมดปกตินะครับ hash mode นะ ตัวนี้ Algorithm ได้อันเดียวนะครับ System นะฮะก็จะสามารถจับ Wi-Fi ได้นะครับ สามารถเปิดตั้งค่า IP ตั้งค่า DNS ได้นะครับ อย่าง True เนี่ย จะบอกว่าตอนนี้มันมีปัญหาเรื่อง True เนี่ย ไม่ยอมให้เราติดต่อ Pool นะครับ เราก็ ปิด DNS นะครับ แล้วตั้ง DNS เป็น 8.8.8.8 นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาบล็อกนะครับ เพื่อที่ URL แปลกๆ อะไรเงี้ยนะครับ เขาเลยบล็อก จุด8อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ ติดต่อ pool ไม่ได้นะครับ แค่นี้เอง แล้วก็อันนี้ก็ 8.8.4.4 นะครับ แค่นี้นะฮะแล้ว save นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีปัญหาเปิด auto ไปนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งนะครับใครอยากต่อ Wi-Fi นะครับ กดที่ Wi-Fi กด Connect แล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi ได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ยากนะครับ แล้วก็เปลี่ยน password ใส่ password เดิมก่อน แล้วก็ใส่ password ใหม่นะครับจะเปลี่ยน password ได้ อยากจะลงเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ เลือกเฟิร์มแวร์ที่ต้องการแล้วก็อัปเดตได้เลยนะครับ Restart เครื่องนะครับ ก็มาที่ Restart Miner ครับ Restart ได้ Reset ค่าโรงงานกด Reset Default ได้เลยนะครับ เป็นอันแค่นี้แหละครับ ในการตั้งค่าเครื่องนะครับ กลับมาดูที่หน้า Home นะครับ ตอนนี้เครื่องเนี่ย run แรงขุดอยู่ที่ 3.2 GHz นะครับ รอบพัดลม 1,800 รอบนะครับ อยู่ที่โหมด Hash Mode นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 82 องศา อาจจะร้อนหน่อยนะของทางสามารถไปเร่งรอบพัดลมได้นะเอ้ยตัวนี้ ขออภัยตัวนี้เร่งไม่ได้นะครับ มันจะ auto นะครับ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดมันร้อนเอาพัดลมเป่าได้ช่วยได้ นะครับ ตอนนี้เร่งรอบขึ้นมาเองเป็น 2,000 รอบนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเสียงจะดังแค่ไหนนะครับ หลังจากมันเร่งรอบพัดลมขึ้นมา หลังจากเราระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเสียงกันนะครับ แรงขุดอยู่ที่ 3.38 mH นะครับหรือ 3.39 GH นะครับ อันนี้คือเสียงนะครับ เดี๋ยวดูไฟนะครับ อยู่ที่ 1,760 วัตต์นะครับ กับ 80 เอ้ยไม่ใช่ 50 เดซิเบลนะครับ อันนี้ตรงไหมที่เราทำตารางไว้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 60 เดซิเบลนะครับ ก็ อยู่ใกล้เคียงเกินไปนิดๆนะครับ ก็โอเคนะครับ ใกล้เคียงนะครับ ตัวนี้นะครับก็ มาดู แรงขุดกันนะครับ แรงขุดตอนนี้ 3.399 นะครับ หรือ 3.4 GH นะครับ ก็ 3.4 แล้วนะครับ ก็ตรงกับที่ตารางว่าไว้นะครับ 3.4 GH นะครับ กินไฟนะครับ 1,763 วัตต์นะครับ เดี๋ยวให้ดูจอใหญ่นิดนึงนะครับ ให้ดูเสียงด้วย ประมาณ 52 เดซิเบล 1,762 วัตต์นะครับ เราไปดูที่ตารางของเรานะครับ ที่ตารางของเรา ตัวนี้เราระบุไว้ที่ 3.4 GH นะครับ กินไฟ 1,800 วัตต์นะครับ เราแก้ไขให้ตรงไปเลย 1,760 วัตต์นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 118,000 นะครับ รายได้ปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวอัปเดตนิดนึงนะ ของเจ้าเครื่อง DG1M นะฮะ เราใช้ตัวของ 16 GH นะครับ อยู่ที่ 1,112 ดอลลาร์นะครับ อัปเดตเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้ EDG1M นะครับ รายได้ของเขานะครับ จะอยู่ที่ ตัวนี้นะครับ 8,158 แรงขุด 3.4 GH นะครับ กินไฟ 1,760 วัตต์ 118,000 นะครับ รายได้ 8,158 บาทหักค่าไฟ เหลือ 3,089 บาทนะครับ 38 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 14 เดือน โรงไฟฟ้า 34 เดือนนะครับ กับเจ้าตัว EDG1M นะครับ ขุดที่บ้านได้นะครับ เสียงเบาเสียงเงียบนะครับ นี่ เพียง 50 เดซิเบลเท่านั้นนะครับ ไม่รบกวนในห้องทำงานสามารถเปิดทิ้งไว้ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ แต่ว่าความร้อนเนี่ยมันก็ออกมาพอสมควร ก็ควรจะมีการระบายความร้อนหรือห้องแอร์ให้มันนะครับ ก็เลือกได้2แบบ ระบายความร้อนออกนอกหน้าต่างกับห้องแอร์ นะฮะ ประมาณนี้ ตัวราคาเครื่องนี้สนนราคาก็ 118,000 นะครับ ตัวอื่นๆนะครับ ในตระกูลก็เนี่ยครับ 500,000 กว่าในตัวท็อปนะ 17G ได้ 40,000 นะครับ แล้วก็ 500,000 ตัวพร้อมส่งนะครับ 539,000 นะรายได้ 39,000 นะหักค่าไฟเหลือ 29,000 18 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 13 โรงไฟฟ้า 17 เดือนตัวท็อปหลักๆแล้วกันนะล็อตเมษานะ 395,000 นะครับรายได้ 38,000หักไฟเหลือ 28,000 13 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 10 เดือนโรงไฟฟ้า 13 เดือนDG1 นะครับ มีล็อตเมษากับล็อตปกติ 400,000 กับ 390,000 รายได้ 30,000 นะค่าไฟเหลือ 20,000 13 เดือนคืนทุนนะฮะ L7 นะครับ Pre-order 300,000 กว่าพร้อมส่งนะครับ พร้อมส่งนะ เก็บไว้นานนะครับ 245,000 แต่ของใหม่นะ รายได้ 20,000 หักไฟเหลือ 12,000 19 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 11 โรงไฟฟ้า 17 เดือนนะครับ DG Max นะธันวา 169,000 รายได้ 15,000 นะครับ L1 นะครับ 199,000 รายได้ 12,000 DG Home ตัวนี้เสียงเบาเหมือนกันนะ 105,000 นะรายได้ 5,000 นะครับ แล้วก็ EDG1M เนี่ย 118,000 นะครับ นี่ก็เปรียบเทียบให้ดูนะฮะ แล้วก็มี Dock Plus 3 Plus นะครับ เดี๋ยวเราจะวัด ตัวของ EDG1M นะครับ ในโหมดประหยัดพลังงานให้ด้วยนะครับ ว่า จะ กินไฟแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับ เรามาที่ตัวเครื่องนะครับ แล้วเราก็ไปที่ Miner นะครับ ตอนนี้มันขุดเข้า Binance อยู่นะเดี๋ยวเรา เปลี่ยนไม่เปลี่ยน pool แล้วกัน ขุดเข้าที่เดิมนะครับ Binance เรามาดู Binance นิดนึงนะครับว่าแรงขุดเข้ามาไหมนะครับDG1M เข้ามาแล้วนะครับ 2.6 GH ตัวนี้มันเป็นแรงขุดเฉลี่ยนะครับ มันไม่ได้เข้า ทันทีทันใดนะครับ ต้องรอขุดไปสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะแรงขุดก็จะพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็รอนิดหนึ่งนะฮะ เวลาขุดเสร็จใน Binance เนี่ย มันจะเข้าไปใน Funding Wallet นะครับ มาอยู่ใน Funding Wallet นะ พออยู่ใน Funding Wallet เสร็จนะครับ เราค่อยไปขายใน Spot หรือไปฝากใน Earn ก็ได้นะครับ ทุกคนก็จะได้ผลตอบแทนกันไปนะครับ แต่ถ้าขุดใน Via เนี่ยก็สามารถที่ให้ดูแล้วมันก็สามารถเลือกโปรโตคอลที่ต้องการนะครับ สามารถ ขุดเข้ามาอยู่ใน pool นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เงินก็จะมาเข้าใน Asset นะครับ แล้วก็ สามารถตั้ง Auto Withdraw นะครับโอนออกไปที่กระเป๋าที่เราต้องการใส่กระเป๋าได้เลย หรือถ้าใครโอนเองนะครับก็กด Withdraw เองได้เลยนะครับ ไปในกระเป๋าที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ ถ้าใครอยากจะ convert นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนตัวของ เหรียญนะครับที่ได้มานะครับ เป็น สกุลที่เราต้องการ เช่น USDT หรือ Bitcoin นะครับ ใน VIA ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถ Auto Convert ได้ด้วยนะครับ เปิด Auto ได้นะ ตัวนี้ก็จะมีบอกขั้นต่ำในการ Convert ให้นะครับ แล้วก็ Auto โอนออกมาก็จะเห็น Profit ที่เข้ามาเป็น BTC เป็น Binance เป็นอะไรไปนะครับ ประมาณนี้นะ นี่ก็คือเครื่องขุด Dogecoin Litecoin นะครับ แล้วก็เหรียญ Bel เนี่ย อันนี้ผลตอบแทนที่ได้มาจะมีหลายเหรียญนะครับ ส่วนใน Funding ก็เหมือนกันนะครับ ในนี้ก็จะเข้ามา เป็น LTC Doge นะครับ แล้วก็ Bel นะครับ เข้ามาเหมือนกันเลยนะครับ ก็แค่นี้เลยนะครับ ในการขุดนะครับค่อนข้างง่ายนะ มาเปลี่ยนโหมดกันดีกว่านะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับ เราสามารถ ตั้งค่าโหมดนะครับ เป็น low power mode นะครับ เพื่อที่จะดูว่าประหยัดไฟจาก 1,760 วัตต์นะครับ เหลือกี่วัตต์นะครับ แล้วก็ apply ไปนะครับ เราไปที่ miner นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นlow power mode นะครับ แล้วก็ save ได้เลยนะครับ ตัว แรงขุดก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็การกินไฟก็จะลดลงนะครับ ตอนนี้ลงมาอยู่ที่ 1,000 วัตต์แล้วนะทุกคน เดี๋ยวรอดูว่ามันกี่วัตต์กันแน่ หลังจากปรับโหมดประหยัดพลังงานแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้นะครับ กินไฟเหลือเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1,565 วัตต์นะครับ 1,065 วัตต์นะครับ แรงขุดล่ะ แรงขุดเป็นไง อันนี้กราฟ Bitcoin ไม่เกี่ยวนะครับ แรงขุดนะครับ มาอยู่ที่ 3.95 GH นะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะ ตีไป 3,100 นะครับ เราก็ใส่ไป 3,100 นะครับ กินไฟ 396 นะ3070 นะครับ ก็ปรับโหมด low power นะครับ จะทำให้เครื่องนะครับ กลับมาอยู่ที่ 3.1 GH นะครับ กินไฟ 1,070 วัตต์นะครับ รายได้ 7,400 หักค่าไฟเหลือ 4,000 27 เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ 15 เดือนเราไฟ 27 เดือนนะครับ จากเดิมนะครับ เสียงก็เบาลงด้วยนะครับ เสียงก็เบาลง เดี๋ยวมาดูกันเสียงเขาบอก 50 เดซิเบลนะครับ ที่เราระบุไว้นะครับ เสียงจริงๆเท่าไหร่นะครับ วัดกัน เป๊ะเลยทุกคน 46 40 50 เดซิเบล ประมาณนี้นะครับ กับการกินไฟ 1,072 วัตต์นะครับ เดี๋ยวให้ดูแรงขุดไปด้วย 47 เดซิเบลนะครับ กับ 1,069 วัตต์ แรงขุดที่ 3,064 mH นะฮะสรุปนี่คือ low power mode นะทุกคนเรามาดูอีกนิดนึง ตรง system เนี่ย เราเพิ่ม มันมีฟังก์ชันอีกอันนึงขึ้นมาคือ Cloud Control นะครับ Cloud Control เนี่ยก็คือเข้ามาจาก Goldshell นะครับ ไปที่ Service แล้วไป Goldshell Hub นะครับ ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ไปที่ Account Setting นะครับ Copy ตัว key นะครับ มาใส่ตรง Cloud Control ก็จะสามารถควบคุมเครื่องผ่านระบบ Cloud ของ Goldshell ได้เลยนะครับ แล้วก็ Save นะครับ แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถควบคุมเครื่องผ่านตัว Cloud ของ Goldshell ได้เลย นี่คือ Cloud Control นะครับ มาดู Miner List นะครับ ใน Cloud Control ก็จะเห็นออนไลน์ขึ้นมาคือ ED1M แล้วมันเข้าเร็วมากนะคนเนี่ย 3,034 mH นะครับ กดคลิกดูรายละเอียดได้เลยนะครับว่า อุณหภูมิเท่าไหร่นะ 73 องศา รอบพัดลมเท่าไหร่นะครับ รันมานานแค่ไหนนะครับ โหมดอะไร นะ แรงขุดเท่าไหร่นะครับ บอกทุกอย่างนะครับ list temp ได้นะครับว่า สามารถทำกรุ๊ปได้แล้วก็เปลี่ยน พวกโหมดต่างๆได้ผ่านการคลิกที่นี่แล้วก็ไปที่ setting นะ ก็สามารถ set template set group นะครับ set hashrate mode อะไรเงี้ยนะครับ สามารถทำได้ อัปเกรดเฟิร์มแวร์ power mode นะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลย อันนี้ setting นะ อันนี้ action นะครับ สามารถ reset upgrade ได้หมดนะครับ ผ่าน Cloud Control ของ Goldshell นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ ควบคุมง่ายมากนะครับ สามารถเข้าผ่านเว็บนะครับ บนมือถือหรือบนแอปเลยก็ได้นะครับ ในตัว Goldshell Hub ก็ ยังมีตัวของ แอปด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ สามารถ เข้าไปควบคุมต่างๆได้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ ฝากแนบกับ Goldshell ตัวของ DG1M นะครับ 3.4 GH นะครับ ถ้าเกิดปรับโหมด Low Power นะครับ จะเหลือ 3.1 GH นะครับ กินไฟ 1,760 วัตต์ เหลือ 1,070 วัตต์นะครับ ราคา 118,000 นะครับ รายได้ 8,000 เหลือ 7,400 นะฮะแต่ประหยัดไฟลง 2,000 นะครับ ก็เลยคืนทุนเร็วขึ้นเหลือ 27 เดือนจาก 38 เดือนนะครับ โรงไฟฟ้าก็ 34 เหลือ 27 เดือนนะครับ ประมาณนี้ ไฟเสียงเนี่ยจริงๆมันตัวนี้จะอยู่ที่วัดเนี่ยประมาณ 56 เดซิเบลนะครับ หลังจากใส่ปุ๊บเหลือ 48 เดซิเบลนะครับDG Home ก็DG Mini Dock ก็ประมาณ 45 เดซิเบลนะครับ 48 ปรับโหมดประหยัดเหลือ 44 นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ กับเจ้าตัวDG1M นะครับ ใครสนใจ inbox @jayhomeminer นะครับ เพจเครื่องขุด Bitcoin หารายได้นะครับ หรือ ตัวของ ตอนนี้มี TikTok นะครับ Jay BitcoinMiner เหมือนกันนะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงความรู้ให้เป็นช็อตสั้นๆนะครับ ไว้ใน TikTok ด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner และกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ